สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบเจอกับหนูดีสาลีกุลค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นคลิปยาวแล้วค่ะทุกคนเราก็จะมาถักผม ถักผมรีวิวยางมัดผมกันค่ะทุกคน แต่ขอตัวผักเปียผมแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ช่วงนี้หนูดีก็จะอ้วนขึ้นนะคะทุกคน เพราะกินเยอะนะคะทุกคน วันนี้บรรยากาศก็ดีจ้ะทุกคน ก็เลยต้องมาพากย์เสียง มีเสียงฝนด้วยนะคะทุกคน ได้ยินเสียงฝนหรือเปล่าคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคลิปยาว ไม่ได้ลงคลิปยาวนานมากแล้วค่ะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปยาว ก็ช่วงนี้ก็จะทำงาน งานเยอะค่ะทุกคน ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิป หรือไม่ค่อยได้มีเวลาทำคอนเทนต์ค่ะทุกคน วันหนึ่งก็ลงไม่กี่คลิปหรอกค่ะทุกคน ฝากดูให้หน่อยนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แต่ขอถักผม เปียผมแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน หนูดีก็ทำไว้หลาย แต่ว่าเพื่อนๆก็ขอไปค่ะทุกคน ก็ให้เพื่อนๆไปมั่งนะคะทุกคน ก็แล้วก็ได้เปียผมเสร็จแล้วค่ะทุกคน หัวก็ฟูจ้ะทุกคน ไม่ได้หนีบเลย ก็รีวิวแบบหัวฟูๆแบบนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะทุกคน ดอกกุหลาบสีเหลืองสวยๆค่ะทุกคน หนูดีกำลังสั่งไหมพรมอยู่กับทุกคน ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาได้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบสีเหลือง หนูดีก็จะทำได้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน หนูดีไม่ไม่ไม่ยังไม่เก่งทุกคนก็กำลังหัดฝีมือกำลังหัดดูว่าจะไปทางไหนดีจะไปแนวไหนดีนะคะทุกคนที่จะสามารถสร้างรายได้ได้นะคะทุกคน ก็ไม่รู้จะขยันถึงไหน <laughs> ขยันขึ้นมา พอเหนื่อยก็ท้อเหนื่อยก็พักอีกแล้วทุกคน พอขยันขึ้นมาหน่อยก็เอา หาเวลาทำคลิปหาเวลาทำคอนเทนต์ ก็จะทำอะไรดี ถึงจะสร้างรายได้ให้เราได้อีกทางหนึ่งเนาะค่ะทุกคน เพราะเฉพาะงานประจำของเรานี่ไม่พอนะคะทุกคน เราต้องหารายได้เสริมอีกทางหนึ่งจ้ะทุกคน แล้วก็พยายามค้นคิดคิดหาว่าเราจะทำไปในทางไหนดี แนวไหนดีเนาะค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นดอกทานตะวันของเราจ้า ดอกทานตะวันสวยๆ น่ารักน่ารักเก๋ๆ ก็จะถักได้ประมาณนี้แหละจ้ะ ถักได้แบบขั้นพื้นฐานนะคะทุกคน ยังไม่จ้า จะเป็นตัวอย่าง บางชิ้นก็จะให้เพื่อนไปแล้วมั่งเนาะค่ะทุกคน